ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจำวันที่ 25 พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไฟลุกไฟท่วมชายแดนกันเลยทีเดียวเพราะมีรายงานออกมาครับล้มแนวแตกเขมรบุกตัดลวดหนามไทยแล้วในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2พร้อมกับยังมีภาพและก็คลิปออกมานะครับเขมรมีการก่อกวนยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่องมีการบุกมาพังรั้วและไม่ได้มีความเกรงกลัวทหารไทยเราเลยต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเวียดนามถึงกับออกคำขาดเด็ดขาดมากๆฮุนเซนนั้นล่าสุดยอมจำนนแล้วกับครองฟูนันเตโชเรียกว่าไม่กล้าหือและก็ไม่กล้าอือทันทีซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวเลยครับคุณผู้ชมครับเราเองก็มีการรับมอบโดรนนะเพิ่มเติมมาถึง100ลำเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับเขมรเองโดยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนเกี่ยวกับฝั่งของชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่2ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหกลายเป็นทหารเขมรครับบุกขึ้นมายึดลวดหนามฐานไทยเราเนี่ยที่ช่องปรอซึ่งอยู่ทางตะวันตกของช่องจองไปได้หลายม้วนเลยทีเดียวแล้วก็มีการโพสต์เยาะเย้ยไทยเราด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขมรเองก็ได้รวบรวมลวดหนามที่ฝั่งไทยเราเนี่ยแอบเตรียมไว้นะครับที่จะเอาไปขายเป็นเศษเหล็กและก็ขายเป็นของเก่าซึ่งก็ยังมาใส่ร้ายป้ายสีไทยเราอีกนะครับบอกว่าเป็นพวกโจรที่เก่งแต่ก้างเก่งแต่ลวดหนามบนแผ่นดินของคนอื่นเป็นสิ่งที่ฝั่งเขมรนะครับออกมาเยาะเย้ยถากถางไทยเราโดยก็มีทั้งภาพและก็คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยนะครับเป็นภาพที่ใจเย็นมากนะมีการขนลวดหนามได้หลายม้วนเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 5-6 ม้วนแหละเท่าที่ดูนะตอนนี้แล้วล่าสุดครับทางหน่วยพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 เองก็ได้ออกมาชี้แจงรายงานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะที่เขมรนั้นมีการบุกมาลักลอบลวดหนามของไทยเราออกจากพื้นที่แนวชายแดนแล้วกองทัพภาคที่2ครับก็บอกว่ากรณีที่มีการเผยแพร่คลิปจากฝั่งของเขมรเองกับการนำลวดหนามหีบเพลงของไทยเราออกจากพื้นที่แนวชายแดนนั้นยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นจริงในพื้นที่รอยต่อระหว่างช่องรายีกับช่องเปรออำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเหตุการณ์ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนเลยนะครับเวลาประมาณ 9 นาฬิกาขณะที่กองร้อยทหารพรานไทยเราครับปฏิบัติภารกิจวางแนวรั้วลวดหนามเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่และก็ป้องกันการลุกล้ำจากฝ่ายกัมพูชาเองแล้วเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานนะครับก็ได้รับรายงานจากชุดป้องกันว่ามีกำลังทหารกัมพูชาประมาณ 20 คนเนี่ยเคลื่อนเข้ามาใกล้กับจุดปฏิบัติงานจึงมีการหยุดภารกิจชั่วคราวและก็จัดกำลังกันโดยเราเนี่ยก็เข้าไปเจรจากับทหารเขมรที่อยู่ห่างจากจุดวางรั้วลวดหนามประมาณ200 เมตรเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบแล้วจากการพูดคุยกันยังไงไม่รู้ประมาณ 20 นาทีนะครับทางกองทัพภาคที่ 2 ก็บอกว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้มีการถอนกำลังกลับไปยังพื้นที่ของตัวเองนะแต่ยังมีแต่นะครับเมื่อหัวหน้าทหารพรานของไทยเราเนี่ยได้นำกำลังเนี่ยเข้ากลับไปที่จุดเจรจาอีกครั้งหนึ่งก็พบว่ารั้วลวดหนามของไทยเรานั้นที่เตรียมไว้สำหรับวางแนวคุมหายไปเลยนะครับโอ้โห ซึ่งหลังจากตรวจสอบเนี่ยก็กลายเป็นเฮ้ยเขมรเอาลวดหนามหีบเพลงของไทยเราไปไม่รู้ว่าเจรจากันยังไงนะครับเจรจาก็กลับมาแต่เขมรไม่กลับครับกลับเหมือนกันแหละแต่ว่ากลับไปพร้อมกับลวดหนามหีบเพลงซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีการตรวจสอบวัตถุระเบิดในพื้นที่นะครับเพราะอย่างที่รู้กันแหละเขมรพอมาอยู่ตรงไหนปั๊บเนี่ยเขาจะวางทุ่นระเบิดเนี่ยไปรอบๆพื้นที่เลยในขณะที่เขาถอยกำลังออกไปแต่ว่าเราตรวจสอบเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับกับพื้นที่โดยรอบซึ่งปัจจุบันตอนนี้เราก็ได้มีการควบคุมพื้นที่ดังกล่าวเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ได้นำลวดหนามหีบเพลงเนี่ยเข้าไปติดตั้งใหม่และก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอันนี้ก็พิจารณากันเอาเองนะครับผมเองก็โอ้โหถือว่าผิดคาดนะที่เขมรมาขโมยรั้วลวดหนามเราแบบนี้ไม่มีความเกรงกลัวทหารไทยเราเลยซึ่งก็ยังมีต่อเพิ่มเติมกับการชี้แจงออกมานะครับก็บอกว่าจากการประเมินสถานการณ์ดังกล่าวหรือว่าความขัดแย้งในพื้นที่เนี่ยได้ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวครับมีความเสี่ยงต่อการซุกซ่อนวัตถุอันตรายอย่างเช่นกับระเบิดทุ่นระเบิดแล้วก็อาจจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมของกัมพูชานะครับที่หลอกล่อให้ทหารไทยเราเนี่ยติดตามเข้าไปในพื้นที่แล้วก็อาจจะวางกับดักอะไรต่างๆนี่ก็เป็นการรายงานชี้แจงล่าสุดจากกองทัพภาคที่2ครับที่มีคลิปทหารเขมรนั้นขโมยรั้วลวดหนามหีบเพลงของไทยเราคือเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละมันมีอยู่2เรื่องที่ซ่อนอยู่ในภาพการยึดลวดหนามของไทยเรานะครับโดยทหารกัมพูชานะแล้วสรุปได้ง่ายๆเลยก็คือเฮ้ยเขมรไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยนะครับอย่างที่มีหลายคนคิดอย่างที่มีพี่น้องชาวไทยเราเนี่ยคิดกันมาว่าเขมรนั้นกลัวทหารไทยเราหดหัวกับทหารไทยเราพอเจอหน้ากันแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับเท่าที่ดูคลิปจากหลายๆภาพหลายๆสื่อจากฝั่งเขมรเนี่ยดูเหมือนเขาเองก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวทหารไทยเราเลยจากสงคราม5วันที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้เนี่ยกับเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งมากที่เขมรนั้นมีการลักลอบตัดรั้วลวดหนามหีบเพลงของไทยเราถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่บริเวณปราสาทตาควายนั่นแหละที่เขมรมีการลักลอบตัดรั้วลวดหนามก็มีคลิปออกมาแบบนี้เหมือนกันแล้วรอบนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขมรถ่ายคลิปเยาะเย้ยไทยเราได้แบบเจ็บใจมากๆนะครับแล้วตอนนี้สิ่งที่มันต้องพิจารณากันแบบถี่ถ้วนก็คือกรณีข่าวสารที่ฐานไทยเรานั้นดับฐานเขมรได้จำนวน 1,000 จนถึง 6,000 นายเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขมรโดนแบบนั้นจริงๆนะต่อให้จะบอกว่าปิดข่าวอย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าทหารเขมรนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกันนั้นเนี่ยต้องมีการคุยลับๆกันบ้างแล้วถ้าเกิดสูญเสียมากขนาดนั้นจริงๆนะครับผมเชื่อว่าเขมรเองก็อาจจะกลัวและผวากันไปเลยก็ได้แต่นี่ข่าวที่เราออกมาเนี่ยบอกว่าดับเขมรไป 6,000 นายกลับกลายเป็นเฮ้ยเขมรไม่ได้เกรงกลัวเราหรือเปล่าหรือว่าใจเขมรเด็ดขนาดนั้นเลยหรออันนี้ก็ต้องพิจารณากันดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วความกลัวของเขมรแทบจะไม่มีกับฝั่งทหารไทยเราเลยแต่กลับกันเลยครับสิ่งที่เขมรทำทุกวันอยู่นี้เนี่ยก็คือการยิงก่อกวน ด่าทอตัดลวดหนามวางระเบิดซึ่งมันก็ถือว่าไม่ใช่การยำเกรงการเกรงกลัวทหารไทยเราฝั่งไทยเราการที่เราไม่ตอบโต้หรือว่าไม่ตามไปเนี่ยมันก็อาจจะถูกกับกองทัพภาคที่2นะครับที่บอกว่าเฮ้ยเขมรอาจจะใช้กลอุบายเนี่ยมาหักหน้าทหารไทยเรานะโดยให้ชุดหนึ่งทำทีมากดดันทหารไทยแล้วก็ให้อีกชุดหนึ่งเนี่ยลักลอบตัดรั้วลวดหนามขนรั้วลวดหนามออกไปแต่ถือว่าใจเย็นมากๆนะครับพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยใจเย็นและก็ไม่มีแบบตื่นตระหนกด้วยเพราะถึงขนาดถอยรถกระบะมาเอารั้วลวดหนามออกไปเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าจะยกไปคนละอันหรือว่าใช้ไม้มาหาบคนละอันไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าถอยรถกระบะมาเอาเลยเรียกว่าครั้งนี้เราแบบเสียหน้านะเขมรก็ถือว่าทำสำเร็จกับการหักหน้าไทยเราแล้วเราไม่ได้มีการตอบโต้ถ้าเกิดว่ามีการลองยิงเตือนไปสักดอกหนึ่งสักลูกหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เขมรเนี่ยเกรงกลัวก็ได้ไทยเราแบบเสียหน้าจริงๆนะครับเสียหน้ามากๆคือทหารในแนวหน้าเนี่ยเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยเสียรูลวดหนามแล้วครั้งหน้าเนี่ยเขมรจะไม่เข้ามาเอาปืนไม่เข้ามาขโมยปืนกลของเราเลยหรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องปรับกลยุทธ์กันบ้างนะครับเพราะเราทำงานเชิงรับแบบนี้เขมรทำงานเชิงรุกก่อกวนเราแบบนี้เนี่ยเรานี่แหละจะเป็นฝ่ายหัวเสียและก็ไม่ได้เปรียบมากกว่าก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตติดตามกันว่าหลังจากนี้เราจะมีความคืบหน้ายังไงกันบ้างซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวยังมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ด่านเขมรนะครับมีการเข้ามาโวยวายก่อกวนและก็ใช้ค้อนเนี่ยมาทุบที่กั้นกับฝั่งไทยเราทำเอาไว้นะครับนี่แหละเป็นการก่อกวนอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมบอกว่าเขมรไม่ได้กลัวเราเลยนะครับมันไม่กลัวเราเลยนะมันยังใช้น้ำเสียงใช้แบบค้อนหรือว่าใช้การยั่วยุแล้วก็มีการถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยต้องจัดอีกสักตั้งหนึ่งแล้วก็ลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับเขมรจะได้หลาบจำกันไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะครับเรื่องนี้เรียกว่ามีรายงานจากกองทัพภาคที่2เหมือนกันครับถึงความเคลื่อนไหวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยซึ่งมีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการใช้ประโยชน์จากอาคารบ่อนคาสิโนตามแนวชายแดนหลายจุดเลยครับตามจุดผ่านแดนนะครับเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารเพราะอาคารคาสิโนนั้นเป็นคอนกรีตแข็งแรงครับจึงใช้เป็นที่กำบังทางทหารได้แล้วก็ใช้เป็นฐานที่ตั้งของโดรนในการปฏิบัติการกับฝ่ายไทยเราด้วยซึ่งที่ผ่านมาครับทหารกัมพูชาเองได้ใช้โดรนเนี่ยสอดแนมฝ่ายไทยเราและคาดว่าใช้บินโจมตีฝ่ายไทยหากมีการสู้รบเป็นพื้นที่อาคารคาสิโนอันนี้คือสิ่งที่กองทัพภาคที่2ชี้แจงออกมานะครับว่าตอนนี้คาสิโนหลายจุดเนี่ยกลายเป็นฐานที่ตั้งทีมโดรนเขมรแล้วถ้าเกิดมีปะทะกันรอบ2เราก็ต้องจัดการเด็ดขาดนะครับมันตั้งฐานตรงไหนที่โจมตีไทยเราเราก็ต้องจัดการตรงนั้นเลยและผมเชื่อว่าศักยภาพของทัพบกกองทัพไทยเราเนี่ยมีมากกว่าเขมรเยอะจริงๆเดี๋ยวเรื่องนี้ก็คงต้องรอติดตามกันเหมือนเดิมนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงกรณีปักหมุดชายแดนจันทบุรีกันบ้างนะครับที่ล่าสุดนั้นคืบหน้าออกมา 95% แล้วนะครับย้ำชัดว่ายึดแนวเดิม120 ปีไม่ใช้แผนที่1ต่อ 200,000 แต่ว่าไทยเราจะใช้แผนที่1ต่อ 50,000 ซึ่งก็เป็นคณะทำงานฝ่ายไทยเราครับได้ลงพื้นที่ร่วมกับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยจำนวน40 นายเพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจและก็ปักหมุดชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่ 5758 นะครับโดยในวันนี้เนี่ยก็สามารถดำเนินการปักหมุดได้8หมุดรวมระยะทางแล้วครับ400 เมตรนะแล้ว